กระชับหน้าท้องไว้นะคะ เราจะเคลื่อนไหวด้วยท่า cat and cow นะคะห้ารอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลง ค่อยๆ ยืดกระดูกสันหลังขึ้นมาทีละข้อ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะม้วนก้นกบเข้ามาเขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางชิดอกไว้ตามมองสะดือ หายใจเข้านะคะ ยกมือขวาขึ้นค่ะ เปิดอกขวาไหล่ขวา หายใจออกค่ะ ลดมือขวาลง สอดใต้แขนซ้าย วางไหล่ข้างขวาลง วางศีรษะข้างขวาลง หายใจเข้าค่อยๆเดินมือขึ้นไป ยืดขึ้นไปนะ จะได้ยืดข้างลำตัวด้วยเนาะ หายใจออกผ่อนคลาย วางหน้าท้องลงนะคะ วางข้อศอกลงไปด้านหน้าเลย เป็นสฟิงค์นะคะ ข้อศอกอยู่ใต้ไหล่ แขนขนานกันไว้ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดมือนะ ยืดแขนขึ้น ยกตัวขึ้นมานะคะ ยืดลงไปถึงหน้าท้องเลยนะคะ เอามือมาไว้ข้างอก ค่อยดันตัวกลับไปด้านหลัง คลายในท่าชายโพสนิดหนึ่งเนาะ ถอยสะโพกไปหาส้นเท้า ผลักหน้าผากลงไป คลายหลัง